ชมพู่-น็อตเตรียมใจลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุพร้อมเป็นนักเรียนนอกแล้ว ก่อนหน้านี้คู่รักชมพู่อารยาพร้อมด้วยนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตก็ได้พาลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุไปชมโรงเรียนที่จะย้ายไปอยู่ประจำที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งอยากจะให้ไปอยู่ที่นี่เพราะต้องการให้ฝึกใช้ชีวิตที่ไม่มีใครสนใจว่าเราเป็นใครและคุณต้องสู้ชีวิตเองทุกอย่าง ฝึกรับผิดชอบต่างๆ การดูแลตัวเอง ล่าสุดชมพู่และน็อตนั้นก็ได้พาทายาททั้ง 3 คนรวมถึงน้องเกลได้เหินฟ้าไปเช็คอินที่ประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คาดว่าอาจจะไปดูเรื่องโรงเรียนของลูกๆเพิ่มเติม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปสุดอบอุ่น enjoy ของเด็กๆ ก็ทำเอาเหล่าบรรดาพี่เลี้ยงออนไลน์ที่ได้ชมภาพแล้วก็อดที่จะอมยิ้มตามไม่ได้เลยล่ะค่ะ โดยมีพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ พี่สายพี่พาโตแล้วเลี้ยงเองมากับมือถือ วันนี้เป็นพี่พายุแล้วนะ ไม่เรียกยุเฉยๆแล้ว น้องเกลไปส่งพี่ๆ super cute แม่ชมลงคลิปเยอะๆนะคะ น่ารักมากค่ะ โอ้ยรอรูปมานานแล้วค่ะแม่ ลงอีกนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ